นุ้งเองจ้าเทรนเนอร์จากครูก็บอกไม่ได้อีกช่องทางหนึ่งเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าไปถ่ายดูของครู เดี๋ยวโดนบล็อกคือยางยืดปั้นก้น มีถุงใส่ที่พกสะดวกด้วย อันนี้เขาก็ให้ วิธีเล่นมาด้วยร้านชื่อ Stay Active ที่มันมีสามสีอ่ะ เพราะว่ามันมีแรงต้านที่ต่างกัน ก็คือ เวลาที่เรายืด เราจะเห็นไหมว่ามันจะน้องจะเป็นผ้าอย่างนี้สีสวยงามนะคะ ข้างในก็จะเป็นเหมือนยางยืด ที่เวลาที่เราข้อดีทำไมมีอย่างนี้ เวลาที่เราเล่นอ่ะ มันจะรัดไปตามร่างกายเรามันจะไม่ลื่น ไม่ต้องไปรู้มันหรอก <laughs> ว่ามันกี่ปอนด์เอาเป็นว่าจากความรู้สึกของเราเนาะถ้าเรายืดแล้วรู้สึกมันยืดง่ายที่สุดอ่ะอันนี้น้องสีเขียวยืดง่ายสุด สีชมพูหนักสุดเลย คือจากความรู้สึกเวลายืดนะมันจะรู้เองว่าคนที่เท้าแบนหรือคนที่ปวดหัวเข่า หรือคนที่ยังทำสควอตไม่เป็นสามารถใช้ยางยืดปั้นก้นพวกนี้มาเป็นแรงต้านในการที่จะช่วยให้เล่น หรือออกกำลังกายได้ดีขึ้น ใช้ในการยืดเหยียดได้ด้วยครูชอบเล่นของพวกนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันพกง่ายก็มาป้ายยาด้วยครูปักไว้ในตะกร้าละ